พี่จ๋า
ขออนุญาตเปิดค่าตัวก่อน
อ่า
ก่อนหน้านี้พี่เบลล่าเราก็เพิ่งจะพูดกันไปว่าโอ้โหช่ำนักข่าวถามว่ากี่สิบตัว
ค่าตัว อ๋อ อา เหรอ? เออ
เกินห้าสิบไหมพี่เบลล่าบอกว่ามีความเป็นไปได้
พรีเซนเตอร์เหรอ
โอ้โห
พรีเซนเตอร์
<coughs> เกิดอาจจะเกือบถึงหรืออาจจะยังไงก็เกินสามสิบ
Oh my god
ซึ่ง
ผลิตภัณฑ์ใช้ตั้งแต่ตื่นยัน
<coughs> ตื่น
หลับ
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าแฟนคลับ
มีในตัวนางหมด
<coughs> โทษค่ะเพราะว่าแฟนคลับเป็นคนนับให้
อืมค่ะๆอืม
อ่าอ่า
แฟนคลับบอกว่าเหมือนตอนช่วงเวลามันจะมีเบรกโฆษณา
อืม อืม
ใช่
เหมือนเหมือนได้ดูพี่เบลล่า
อืม
คือเบรกละครไปแล้วแต่เหมือนยังได้ดูตลอดเพราะว่าในโฆษณาที่เบรกอ่ะ
เพราะว่าเป็น เป็นพรีเซนเตอร์
เป็นพรีเซนเตอร์เกือบหมด
อ
อืม
นั่งนับไปนับมาเขาบอกว่าเกินหรือเปล่าแม่เกินหรือเปล่ายังไงแต่อีกคนหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้คือพี่โป๊ป
า อื ม ทำไมจ๊ะ?
เขาบอกว่าอะอย่างที่บอก
เออ
พอเปิดตัวมาพรหมลิขิต on air แค่ไม่กี่วัน
เออ จ้ะ
ฟาดฟาดเรตติ้งก็คือกระหน่ำกระจาย
จริง จริง
ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าโอ้พี่โป๊ปก็ใช่ย่อย
เออ
ซึ่งตอนนี้เรตติ้งก็ดีค่าตัวของพี่โป๊ป
จ้ะ
ตอนละ แปดหมื่น บาทบวกบวก
โอ้โอ้โห
แต่ว่าอันเนี้ยแพทไม่รู้ว่าพี่แล้วเรื่องเนี้ย
เล่นสามตัวเปล่า
พี่โป๊ปเล่นสามตัวละคร
จริงเปล่าเนี่ย?
เป็นพี่โป๊ปรุ่นพ่อ
เออ ๆ ๆ
และพี่เรืองและพี่ฤทธิ์
เอ
เป็นฝาแฝด
อ
เออเออ
เรืองฤทธิ์
เรื่องฤทธิ์
อืม
ซึ่งพี่เบลล่าก็สามตัว
สามแปดยี่สิบสี่ สี่สามแปดยี่สิบสี่
พี่เบลล่าก็เป็นเอ่อพุตานเกศสุรางกาลเกต
โอ้โฮ
ซึ่งกาลเกตเนี่ยจะมาแวบ
สุขสบาย
ๆจะมาแวบๆใช่เพราะว่ากาลเกตเนี่ยเขาเข้าไปสิงในร่างพุตานเพราะเขาจะ
แต่มาทุกตอนโอ้โฮ ทำไง? ใช่
อืม
มีการแบบแวบๆแวบๆช่ำ
เออ โอ้โฮ
บอกเลย
จริง จริง
อยู่ดีๆก็ในฉากเดียวเล่นเป็นสองตอนเลย
อืม ส่วนอีเวนต์จ้างได้นะแพทว่าราคาน่ารักนะ
สองตัว
เออเออ
ไหนยังไง?
เริ่มต้นที่สองแสนห้า
อืม
อืมเริ่มต้นแล้วไปสิ้นสุด
แต่เขา
ที่เท่าไร
แล้วแต่
มี ออปชัน ถือสินค้าไหมเออ
มันมี option ทุกคน
ถ่าถ่ายรูปร้องเพลง
แม่อย่าว่างูนงี้พวกเราก็มี option
มันก็จะแตกต่างออกไปแต่ส
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ไปแบบขำ
ตาร์ตสองแสนห้า
เออเออเออ
ๆแสนหนึ่ง
เออเออ
เออ
ไปแบบไม่ขำมาก
เออ
แสนห้า
เออ
เออ
ไปแบบจริงจัง
เออ
เออ
สองแสน
เออ
และถ้าต้องซ้อมคงซ้อมคิวอะไรอีก ก็จะมีอีก
ก็จะไปอันนี้เขาสตาร์ทที่สองแสนห้า
อันนี้เอาสตาร์ต
อาจจะมีร้องพงร้องเพลงเล่นกง
อืม
ได้ได้
เล่นเกมอะไร
และพี่โป๊ปยังมีธุรกิจอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ
ใช่
จริงเหรอ
เออ
นี่ไง
<clears throat>
ทำไมถึงยังโสดนะ
อืม
เนี่ยถ้าพี่โป๊ปเขาตอบ ดี เอ็ม แล้วตั้งแต่แรก
เออ
ตั้งแต่เมื่อ ห้า ปีก่อน
<laughs>
เขาตอบหรือยังอะป่านเนี้ย
เขาเคยตอบขำมาห้าห้าแล้วหายเลย
จริงเปล่า? อ๋อ อย่างน้อย ๆ เขาตอบสักหน่อย
ฉันรักเขาตอนนั้นนะก็คือบุพเพสันนิวาส
เออ ฉันรู้ ฉันรู้
ห้าห้าห้าแล้วบล็อกไปเลยเปล่า
ไม่แน่ใจผมไม่เคยเช็ค
เออ บอกว่าเอ๊ะ
ลองลองใส่
ทำไมพี่ พี่โป๊ปไม่โพสต์เลย อ๋อ เขาโพสต์ กัน แต่ว่าเขาบล็อกเรา <chuckles>
อืม
บ้า เขาไม่ได้บล็อก เขาไม่ค่อยโพสต์
เขาไม่ค่อยโพส
ตานี่แกไม่ค่อยโพสต์
ใช่